เห็ดได้จ้ะ สวัสดีจ้า ทุ่งนากับป่าเห็ดจ้า เจี๊ยบสิพามาเก็บเห็ด ตอนนี้อยู่ในป่าแล้ว ก็เขาเจ้าว่าเห็ดออกนะจ้า เดี๋ยวเจี๊ยบก็บ่ได้เฮ็ดคลิปมาโดนแล้วล่ะ โดนอีหลี เอาเป็นว่า เดี๋ยวเราไปเลาะเก็บเห็ดนำกันนะจ้า ว่าเฮาสิหมานบ่ สิได้ส่ำใดในมื้อนี้ บ่ฮู้ว่าเห็ดอิหยังมันสิออก เดี๋ยวเราไปเก็บเห็ดกันจ้า ไป เก็บเห็ด อู้ ใหญ่แฮง โอ้ โอ้ โอ้ย มดกัด มดกัด เอ้ย เห็นแล้วจ้า <laughs> คือมาออกผู้เดียว มีอีกบ่ เห็ดปวกจ้ะ หาหมู่มัน เอ้า ดอกร่วงมันบ่ฮู้ คือมีดอกเดียว โอ้ย มดกัด เจ็บ เจ็บ โอ้ย ว่าสี <laughs> มากับว่าสี ว่าสีถ่ายอยู่พุ้น บ่ยอมมาเลย พี่น้องจ้า เห็นอีกแล้ว อุ้ย เจี๊ยบตื่นเต้น เว้าแฮงบ่ได้ เขาเจ้าสิมาหยาด ว้าย เบิ่งนี่ล่ะจ้า กำลังงามเลย เห็นบ่ เฮ้ย กำลังงามเลย อยู่พุ้นก็มีจ้า อยู่พุ้นก็มี เดี๋ยว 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 เดี๋ยวเจี๊ยบถ่ายรูปไว้ก่อน เฮาจั่งเก็บนำกัน เก็บจ้า เก็บ เก็บ เก็บเลย อย่าช้า เดี๋ยวคนสิมายาก อุ้ย เอาบ่ได้ ดึงเอาง่ายๆ เลยจ้ะ นี่ เลาะไปเลาะมาก็เห็นกันละจ้ะ <laughs> ว่ามันสิบ่ได้ ตรงนี้ อุ้ย มุ่น ดอกเริ่มเลย ดอกเริ่มเลย อุ้ย เนี่ย โอ้ย ตำเครือไม้ อึ๊บ โอ้ย พี่น้องจ้า ถ้าบ่บานเปิงเครื่องปานนี้เจี๊ยบก็บ่เห็น เบิ่งติล่ะ เห็ดปวก บานแบบนี้ก็เอา เก็บง่ายจ้ะ เก็บง่าย นี่ อุ้ย ยุงก็หลาย ลืม บ่ได้ทายากันยุงมาเนาะจ้ะ เฮ้ย เต็มคุแล้ว มีอีกบ่ มีอีกบ่ เดี๋ยวเฮาย่างเลาะไปอีกเผื่อหมาน เอาสวดคุเลยมื้อนี้ หอม หอมหอมจ้ะ หอมเห็ดปวก มันเป็นลักษณะแบบนี้จ้ะ หลายอยู่เด้ แต่ว่าเจี๊ยบบ่เคยกินน่ะนะ ก็เลยสิบ่เก็บเพิ่นไปนะจ้ะ ให้เพิ่นอยู่นี่ล่ะ โอ้ย หม่นจ้า หม่น ติดเหอะ ว้าย หม่นมากก็บ่พ้อเห็ดแน่เนาะ <laughs> อึบ อึบ ฝนทางบ้านเจี๊ยบเฮาก็ตกนะจ๊ะ มันก็เลยออกบ่ทันหลาย เฮ้ย เมื่อย <laughs> ผู้พามาจ้ะ วาสีขอมือนะ วาสีขอมือก่อน ขอมือก่อนลูก เร็วๆ เอามือมา เดี๋ยวพาไปเก็บเห็ดอีก บ่ขี่รถนำเด้ วาสีนั่งลง นั่ง นั่งลง โอ้ย ขอมือเนี่ยอะ วาสีนี่เสียการปกครองเด้ นิสัยอีกแล้ว เดี๋ยวบ่ให้กินข้าว สิไปหยังนั่น มาขึ้นรถ มา โอ้ โอ้ น้ำ น้ำ นี่ สองดอก มน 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 โอ้ย มันอยากบานแล้วนะจ๊ะ โอ้ย บานก็บ่เป็นหยัง เก็บคือเก่า โอ้ มีอีกไหม มีอีกไหม โอ้ย โอ้ย ดอกนี้งามๆ แต่ว่ามันมีดอกเดียวจ้ะ ดอกเดียวเอง เอายังไงเนี่ย ปึ๊บปึ๊บ อุ๊ย เอามีดดีกว่า โอ้ย เจียมแล้วบ่มีเสียม เนี่ย มีซ้ำนี่ก็เอา จ้า สำหรับคลิปนี้เจี๊ยบก็พาพี่น้องมาเก็บเห็ดปวกนะจ๊ะ เป็นเห็ดปวกหมู่แรกของปี ฝนก็ตกบ่หลาย มันก็เลยเห็ดออกบ่ทันหลายนะจ๊ะ จั่งใดก็คลิปหน้าค่อยมาตามเบิ่งกันว่าเจี๊ยบสิพาพี่น้องไปเก็บเห็ดหยัง สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า